ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้ลุงก็ใช้เชือกพยุงปลูกต้นมะเขือเทศค่ะ เนาะ มะเขือเทศต้องเริ่มพยุงแล้วนะคะ พยุงให้เขาเลื้อยตามเชือก อุพัสคุ เลื้อยตามเชือกขึ้นไปข้างบนนะคะ บนลวดที่เราขึงไว้เนาะ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปนะคะ มะเขือเทศหลายต้นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มะเขือเทศห้าต้นนะคะ มะเขือเทศห้าต้น แตงกวาสองต้น ซื้อสี่ฟรีหนึ่งนะคะ มะเขือเทศนะ ซื้อสี่ต้นฟรีหนึ่งต้น แตงกวาก็ตอนแรกก็ใจเสียอยู่เหมือนกัน กลัวว่ามันจะไม่ขึ้นนะคะ แต่ก็ขึ้นสวยงามนะคะ แตงกวา แตงกวาจะวางไว้ทั้งสองข้างนะคะ ข้างละต้นเนาะ เพื่อไม่ให้มันหนัก เพราะว่าเราเคยเห็นแล้ว แตงกวาปีที่แล้ว ทั้งลูกใหญ่ทั้งดก โอ้ย แค่สองต้นนะกินไม่หวาดไม่ไหว เก็บขายอีกต่างหาก เก็บขายให้เพื่อนร่วมงานนะคะ ต้นพริกปีนี้ก็เยอะ เยอะของเรานะคะ ก็แค่ 8 10 12 14 14 15 16 ต้นพริก 16 ต้นนะคะ แตงโมสองต้นเนาะ แตงโมได้สองต้น ต้นพริก 16 ต้น แตงโมได้สองต้น เราไม่ยุ่งกับเขานะคะ เขาทำเราก็ได้แค่เป็นผู้ดูนะคะ เพราะว่าเราไม่ยุ่งต้นไม้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นต้นไม้ของลุง ต้นแตงกวากับต้นมะเขือเทศ ต้นพริกของเรา เราเป็นคนดูแลนะคะ เราก็เฉยๆไป เพราะว่าพริกเรายังไม่โตเนาะ เราก็เฉยๆไป อ๋อ นี่จะบอกว่าเอาต้นแก้วมังกรมาไว้ข้างนอก ก็จะพยายามไม่จับไม่ต้องเขา ให้เขาเรียนรู้กับอากาศอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วพอเขาอยู่ข้างนอกอ่ะ คือสวยงามนะคะ พอเข้าไปข้างใน พอเขาโตแล้วก็จะโตแบบเรียวๆแบบเนี้ย ในบ้านมันก็ไม่ค่อยเจอแดดเนาะ แต่เราต้องเอาหลบหนาวนะคะ ก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้คือมะเขือ ต้นเขาก็จะงอกงาม แต่งอกงามแบบเรียวๆนะคะ งอกงามแบบเรียวๆ อันนี้ก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรมาจากประเทศไทยนะคะ อันนี้แก้วมังกรมาจากประเทศไทย อันนี้แก้วมังกรหัวหิน อันนี้แก้วมังกรโคราช โคราชก็จะสั้นดุดๆดุดๆอย่างเงี้ย แก้วมังกรหัวหินก็จะยาวยาว อันนี้คือแก้วมังกรหัวหิน ก็จะยาวประมาณอย่างนี้เลยนะคะ แก้วมังกร